รอกันนานเลยครับสำหรับรอบ 16 ทีมของ World Champ ซูเปอร์โนวาที่เปล่งประกายออกมาของเอเชียตะวันออก YSM และคู่ต่อสู้ของพวกเขา กองทัพเงาดูไบเบรส ในการแข่งขันนี้ สิ่งที่น่าดึงดูดอีกอย่างก็คือ ace ของทีมดูไบเบรสนักลอบสังหารยุนบอม เดบิวต์มาจากทีม YSM และกำลังสร้างชื่อเสียงอยู่ในขณะนี้ ใช่แล้วครับ โดยเฉพาะเป็นที่รู้กันว่านักสู้จอมุนยอบเป็นคนคัดเลือกและสอนเขาด้วยตัวเอง ยิ่งทำให้นี่เป็นการแข่งขันที่ได้รับความสนใจยิ่งมากยิ่งขึ้นครับ ได้เป็นถึงเอสเชียวนะ โตขึ้นเยอะเลยนี่ เพราะคุณเจ้าของสอนผมนั่นแหละครับ หลังจากที่ข้ามมาอีกฝั่งตะวันออกกลาง ผมก็รู้อย่างชัดเจนเลยครับว่า คุณเจ้าของคลับไม่สิ พี่น่ะ แข็งแกร่งมากแค่ไหน และตำแหน่งของผมในตอนนี้ด้วย ถ้างั้น การแข่งขันนี้นะนายคงจะรู้ใช่ไหมว่า คงเอาชนะไม่ได้ง่ายๆหรอก <laughs> รู้สิครับ แต่ผมไม่แพ้หรอกนะ เอ๋ ต่อให้รู้ว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะแพ้จะมีถึง 99.9% แต่ก็ต้องบอกว่าจะชนะตอนที่มีโอกาสมาถึงจะคว้ามันไว้ได้ครับ ถ้าอย่างนั้นการแข่งขันเซตที่หนึ่ง เริ่มต้นขึ้นณบัด now การบุกรุกดูไบ การแข่งขันครั้งนี้เราจะไม่ลากไปถึงเซตที่ 3 ให้มันน่ารำคาญ จบมันด้วยสกอร์ 2-0 ให้ได้เฮ้ย ฮะ หืม อียา ล่าเสร็จแล้ว ถึงจะเป็น monster เซตแรกก็เถอะ แต่มันอ่อนแอเกินกว่าจะเรียกว่าการบุกรุกนะ ปกติ pattern แบบนี้มันมักจะมีอะไรตามหลังมาอีกเสมอ โกเลมันรวมตัวเข้าด้วยกันแล้ว ว่าแล้วเชียวไม่มีทางผิดแน่ ต่อให้เป็นซอมุนยอบก็ไม่สามารถทำลายการโจมตีพร้อมกันของพวกเราได้หรอก จำกัดออร่าใช้โซ่เหล็กออร่าจำกัดศัตรูที่อยู่ในระยะรัศมี 25 เมตร ให้หยุดชะงัก ทางฝั่ง YSM ปริเอโตเนลล่าก็ไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันนี้พอดี ถ้าอย่างนั้นเราก็พอที่จะชนะเซตนี้ได้ เริ่มการกำจัดแมงหวี่แมงวันก่อนยี่เอ๊ะยี่
อันตราย ผมเหรอ
ฮะ
ในเงา บอม นาย
ขอโทษนะครับพี่
อ้า
ยุนบอม1 kill เอาละวิ่งเร็วเข้า วิ่งไปจับพวกดูไบเบรกกันสิYSM พุ่งทะยานไปข้างหน้าด้วยความเร็วที่น่าเหลือเชื่อ พวกเขากำลังสังหารโกเลมอย่างโหดเหี้ยมครับ ความรู้สึกนี้มันหลบไปมันคือกับดัก ต่อให้เก่งแค่ไหน ก็หลบกลางอากาศไม่ได้หรอก โอ้ โดนจับได้แล้วแฮะ ปกป้องคุณเจ้าของครับ อี นี่มันอะไรกัน ยุนบอม2 kill ยุนบอม3 kill ยุนบอม4 kill แล้วครับ ลาก่อนครับ คุณเจ้าของครับ